เดี๋ยววันนี้เราจะพา ทุกท่านไปดูการติดตั้ง ปั๊มโซลาร์เซลล์กันนะคะวันนี้เราจะติดตั้งปั๊มหนึ่งแรงของ Handuru Plus นะคะ แล้วก็ใช้แผง Poly สามร้อยสี่สิบ วัตต์ full cell นะคะจำนวนสามแผงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราจะติดตั้ง ปั๊มเสร็จก่อนสงกรานต์นี่ไหม เรามารุ้นดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ข้างหน้าเรานะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น รถที่ บรรทุกโครงแล้วก็ท่อนะคะ วันหยุดที่ไม่หยุดกันนะคะ เดี๋ยวรอติดตามดูว่าเราจะไปถึงไหนนะคะ ก็ทีมงานเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือสำหรับกบก็จะเตรียมแผง เตรียมสายไฟ เตรียมอุปกรณ์เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดนะคะ ทีมงานช่างก็จะเตรียมโครงเตรียมท่อทุกอย่างที่หย่อนลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็ user หรือลูกค้านะคะ ก็จะเตรียมท่อที่จะต่อน้ำเข้าสวนนะคะ คือเราจะก็จะแบ่งงานกันชัดเจนโดยที่จะ ไม่มีใครแก่ง แย่งงานของใครนะคะ แล้วก็จะแบ่งงานชัดเจนเอาติดตามชมนะคะ เดี๋ยวขอขับรถก่อน อืม ค่ะ วันนี้ไม่ได้มีงานเยอะนะคะ ก็เลยมี มีเวลา ทำวิดีโอให้ดูนะคะ ดูให้ดูว่าเรา ก็จะได้งานอะไรที่เราลุยกันถึงแค่ไหนนะคะ โอเค อ่า
แห้งอยู่
พอใจบ่นะค่ะ ลงสาเลยบ่นี่อาทิตย์หนึ่งเต็ม นู่นน่ะ ท่อนิ้วครึ่งมันจะเต็มท่อเลยนั่นนะคะ
ครับแห้งอยู่
อืม
แห้งอยู่ด้วยล่ะ
สร้าง น้ำไม่ธรรมดาค่ะ น้ำเต็มท่อ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา จัดเลย จัดเลย
เต็มเต็มเต็มแล้ว เริ่มเต็มแล้ว
ค่ะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว แห้งอยู่
มันข้าเวอร์มันเลยซื้อที่เขาตัดปากฉลามเดียวเลย
<laughs> นะมันมันมันคาปลายบ้านเฉยๆนี่
เออตัดปากฉลามเนาะ
อ่าค่ะบ่เป็นหยังดอกเอาลงเอาลงบ่เอาลงบ่ไม่ต้องตัดให้เราเสียดายทอ
เริ่มใจ
เต็มเต็ม
ค่ะ
เข้าใจบ่
อันนี้ละเต็มอยู่เนี่ยเต็มแล้ว
อืม
น้ำน้ำมันก็ยักคุ้นๆแน่อยู่เนี่ย
ผมมาติดตั้งคณะแก
โอ้ยคุณน่ะ เห็นไหมแค่โพลีก็ทำงานแล้วไม่ต้องจำเป็นต้องโมโนหรอก โอ้ย
ผมว่าลงไปประมาณ เหลือประมาณห้าสิบเซนนะพี่ ลดต้นบ่
ค่ะ